ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Zetter X Channel ครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิว ทีม ฟูล แอล เอช บวกเจ็ดกันนะครับ ในแผน ห้า สาม สอง ก็ก่อนอื่นมาดูทีมกันก่อนครับ ก็นี่คือหน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ก็ไม่มีตัวสำรองนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านักเตะ ปี แอล เอช เนี่ย ผมเล่นมาเกือบหมดละ ถ้าเอาตั้งแต่เล่นปีฟูลปีนี้มานะครับ ก็ ผมคิดว่า นักเตะที่ผมเลือกมา สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ย เก่งที่สุดละ เก่งที่สุดในที่นี้หมายถึงว่า เก่งที่สุดในแผนนี้แล้วครับ ถ้าแผนอื่นนะผมไม่รู้ว่าตัวอื่นมันจะเก่งกว่านี้ไหม แต่สำหรับแผนเนี้ย สิบเอ็ด ตัวจริงเนี้ย เก่งที่สุดละ ก็เรามาดูทีละตัวเนาะ ก็สำหรับบูตาเกนโยนะครับ ตัวนี้เร็วคล่องคม สองเท้า โหม่งดี หลายคนอาจจะมองว่ามันตัวเล็กเนาะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มัน มันเบียดได้ มันโหม่งได้ มันคมมาก มันเร็วมาก ถือว่า ตัวเนี้ยเก่งมากๆครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย แล้วก็ อานานี่ เก่งอยู่แล้วครับ ไม่ต้องบอกสรรพคุณเนาะ ตัวเนี้ย เพราะว่าน่าจะรู้กันแล้วแหละ เน็ตเวทตัวเมตาอยู่แล้ว ที่จริงต้องไปเล่น เอ แอล เอฟ ใช่ไหม แต่ผมจะมาเล่น ซี เอ็ม เพราะว่า ตัวมันครบเครื่องครับ เหมือนกุเรียนเลย ตัวเนี้ย รับได้ลุกดี มงบอลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มีกุลิตคอยช่วยอยู่เลนกลาง ส่วนกุลิตนี่ก็ ตัวเมตาครับ เก่งมาก สำหรับเปียโลเนี่ย บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าเป็นบวกเจ็ดเนี่ย ผมแนะนำเลยว่ามันเก่ง เพราะว่ามันนุ่มครับ เวลาเล่นน่ะ เราจะรู้สึกว่ามันนุ่ม ผมอธิบายไม่ถูก ต้องไปลองเล่นเอง มันจะแบบ รู้สึกนุ่มๆอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน นี่แหละครับ ทีเด็ด คานาวาโล เหาะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่ดูพลังการกระโดดครับ กระโดด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลูกโหม่งกินเรียบ <coughs> ลูกพื้นกินเรียบ ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยเก่งมากๆ เก่งที่สุดละ ที่เคยเล่นกองหลังมาครับ ผม ปี แอล เอช นะ ปีอื่นผมไม่รู้ ลามอนนี่ผม ทรงๆอยู่นะ อาจจะเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันยังไม่บวกเจ็ดผมยังไม่รู้ว่าบวกเจ็ดมันจะเก่งหรือเปล่า แต่ข้อเสียของมันเลยคือมัน มันดุดันเกินไป เวลาบอลเข้าเนี่ยมันชอบเข้าพวด ส่วนมันบันเดนี่นี่เก่งครับ เก่งมาก เพราะว่ามันวิ่งเร็ว เบียดดี ส่วนปีกสองข้างก็สองตัวนี้ เพราะว่า เบเม่สองเท้านะครับ แล้วก็มีเอลิคอร์สกับฟินิชช็อต เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึง ถึงมีฟินิชช็อตถึงดี โรเบโตคาร์ลอสมียิงไกลกับมีปอดก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ แล้วก็มีนี่ด้วย เวิร์กฟุต โกกูตัวครับ ตัว meta เหนียวสุดๆละใน แอล เอช มีอีกตัวหนึ่งที่เหนียวก็คือสไมเคิลกับไอ้วันเดอร์ซา สองตัวนั้นก็เหนียวครับ แต่ไม่แต่ไม่เท่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเหนียวมาก เพราะว่ามันน่าจะมี พลังแฝงมันก็ไม่ค่อยโอเคนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงเหนียวมากเลยโอเคครับ สิบเอ็ด ตัวจริงก็มีประมาณนี้ ต่อไปเรามารีวิวแผนกันดีกว่านะครับ ผมจะให้ดู แท็กติกทีมก่อน แท็กติกทีมแล้วก็รูปแบบ แล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับ ไอตัวเนี้ยต้องช่วยบุกนะ แผนเนี้ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้หนึ่งสามหนึ่งสาม แล้วก็อันนี้เจาะทะลุกองหลัง สามตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ไอ้บางคนอาจจะเป็นหาช่องว่าง แต่ผมแนะนำว่าให้เน้นทะลุช่องดีกว่า เพราะว่าถ้าหาช่องว่างเนี่ย มัน มันชอบไม่วิ่งขึ้นนะ มันชอบรอบอล โอเค เอาละ เรามาเจาะลึกแผนนี้กันครับ ก็สำหรับแผนนี้ ที่ต้องมีนะครับก็คือ ที่ต้องที่ต้องมีเลยก็คือปีกสองไอ้ วิงแบ็กสองวิงแบ็กเนี่ย ต้องเป็นตัวที่ เก่ง ก็คือถ้า เป็นวิงแบ็กที่ ที่ลด เอฟ พี เนี่ย เล่นแผนนี้ไม่ได้นะครับ ต้องไปเล่นแผนอื่น ก็ข้อบังคับของแผนนี้เลยคือวิงแบ็กสองตัวนี้ต้องเก่งนะครับ ถ้าให้ดี มี Early Cross ด้วยยิ่งดี แล้วก็ที่แนะนำอีกคือ สี่ตัวเนี้ย ขอเป็นตัวสองเท้า ตัวอะไรก็ได้ แต่ขอเป็นตัวสองเท้า เพราะว่า แผนเนี้ยมัน มันบุกได้ทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ว่ากุเลต จะแทงให้โรนโด แทงให้บูตากันโย หรือว่าจะเปิดให้เบเม่เวลาเติมขึ้นมา ไม่ก็เวลาโรเบโตคาร์ลอสเติมขึ้นมานะครับ เรามีตัวเลือกเนี่ย สี่ สี่ตัวในการบุก จะแทงให้คาร์ลอสเปิดให้บูตากันโยโมงก็ได้ จะแทงให้เบเม่ เปิดให้โรนโดโมงก็ได้นะครับ สองตัวเนี้ยต้องบังคับ สองเท้านะ กองหน้า อืม หยวนหยวนให้สี่เท้าก็ได้ แต่แนะนำ ให้สองเท้าดีกว่า ต่อไปตำแหน่งเปียโล ตำแหน่งนี้ผมเอามาเป็นตัว เป็นตัวจ่ายบอลเฉยๆ แล้วก็อาจจะลงมาจิ้มบอลบ้างบางทีนะครับ เราอาจจะใช้ตัว ที่วิ่งไวๆ ตัวที่แบบเกมรับดีๆก็ได้ หรือว่า ตัวที่ปั่นไกลดีๆก็ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันขึ้นไปเติมเนี่ย ปั่นได้สบายนะครับ แต่แต่ผมไม่ใช้ปั่นนะเปียโลอ่ะ ผมใช้พาสอย่างเดียว ส่งอย่างเดียว แล้วก็เกมรับแค่นั้น สามกองหลัง เซนเตอร์ตัวสูงเนี่ยแนะนำตัววิ่งไวนะครับ วิ่งไวคล่องๆ เพราะว่ามันเล่นเหมือน ซี ดี เอ็ม วิ่งทั่วตรงเนี้ย เนี่ยวิ่งตรงเนี้ยทั่วเลย เนี่ย วิ่งหมดเลยครับ ตำแหน่งเนี้ย ไอรามอสเนี่ยจะอยู่แค่ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งตรงนี้ แล้วก็มาเดนี่ก็อยู่ครึ่ง ครึ่งซ้าย ครึ่งตรงนี้ แผนเนี้ยคู่ต่อสู้จะ แทง แทง แทงยากนิดนึง เพราะว่า เวลา คู่ต่อสู้แทงเนี่ย มันชอบแทงทะลุช่อง half space เนาะ ก็ถ้าเรามีเซนเตอร์แบ็กสามตัวเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งวิ่งซ้อนลงทันอยู่ครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันเก่งพอนะ มันจะวิ่ง วิ่งไปตัดบอลก่อน ก็ไม่ต้องกลัวครับ ที่ต้องกลัวก็เลยก็คือแบบมันจะมีตัว มันจะมีบางคนอะที่เขาชอบเล่นแผนยิงไกล เพราะว่าตำแหน่งเนี้ย เราไม่มี ซี ดี เอ็ม มันก็จะเปิดช่องนิดนึง นิดแต่นิดเดียวอะถ้าเราวิ่ง ถ้าเราวิ่งดักทันยังไงก็ไม่โดนนะครับ แต่ก็ มีแค่นี้ที่อันตรายสำหรับเกมรับ ก็อาจจะมีเปิดโมงนิดนิดหน่อย เพราะว่า เวลาเกมบุกเราเนี่ย คาร์ลอสกับเบเม่เนี่ยมันดันสูงตลอดเวลา อาจจะโดนแทงทะลุ แต่เรา กบจุดนั้นเพราะว่าเรามีเซนเตอร์แบ็กสามตัวเนี่ย เวลาคาร์ลอสขึ้นสูงใช่ไหมเมเรนี่มันจะกลายเป็นเป็นแบ็กแทนนะครับ มันจะกลายเป็นแบ็กแทน มันจะเล่นแบ็กแทน เราก็ไม่ต้องกังวลตรงนั้น เนาะ ฝั่งขวาก็เหมือนกันเวลาเบเม่ขึ้นเนี่ย รามอสก็จะกลายเป็นแบ็กแทนนะครับ แบ็กแทนคอยสกัดไอ้คนที่จะเปิด โอเค อ๋อแล้วก็เวลาบุกนะครับไอ้ บางทีคาร์ลอสมันเติมสูงใช่ไหมเบเม่มันเติมสูงใช่ไหม มันบางทีอ่ะกุลิตอาจจะจ่ายให้คาร์ลอส แล้วคาร์ลอสอ่ะหักเข้ามายิงซ้าย มันก็มีนะครับ ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวเนี่ยเป็นตัวรุกหมดเลย ยิงได้หมดเลยครับเจ็ดตัว เจ็ดตัวเนี้ยยิงได้หมดเลย เบเม่เนี่ยปั่นดีมากนะครับถึงจะเป็นวิงแบ็ก แต่มี finish shot โคตรโกง บางทีหักเข้ามาตรงเนี้ย วิ่งเข้าไปสุดเส้นใช่ไหมเราหลอกจะปั่นแต่เราไม่ปั่น เราก็หักเข้ามา ใช่เราหลอกจะเปิดแต่เราไม่เปิดเราก็รอเราก็หักเข้ามาปั่นก็มีบ้างนะครับ คาร์ลอสเนี่ยปั่นไม่ปั่นไม่ได้เพราะว่าเวลาหักมามันขวาสามเอ้ยมันขวาสอง เราจะเปิดหรือว่ายิงหักข้อซ้ายนะครับคาร์ลอส เบเม่ยิงไกล เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ลูกปั่นเนี่ยเข้าเยอะเข้าเยอะมากลูกปั่น ยิงได้หมด แล้วก็แผนนี้ข้อดีอย่างคือทุกตัวเป็น playmaker ทุกตัวนะครับ ทุกตัวสิบเอ็ดเอ้ย สิบตัวเนี่ยเป็น playmaker ทั้งหมด จ่ายบอลดีทุกตัวครับ ไม่ค่อยจ่ายเบี้ยวเท่าไหร่นะ แล้วก็ trick อีกอย่างหนึ่งสำหรับแผนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ย ซี บี ของผมสองตัวเนี่ยที่ที่มีแท็กติก แท็กติกหนึ่งสามเนี่ยครับแล้วก็มีสกัดกั้น พยายามเข้าสกัดเนี่ย ไม่ใช่ใช้โด นี่ พยายามเข้าสกัดเนี่ย จะมีพลังแฝงที่เหมือนกันอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ power header กับ ไอ้งู ผม ผมลองเล่นแล้วนะว่าบางตัวที่มันไม่มีงูเนี่ย เวลาเข้าปะทะเนี่ยมันมันจะสู้ไอ้กองหน้าไม่ได้นะครับกองหน้าตัวอื่นไม่ได้ มันจะเบียดสู้ไม่ค่อยชนะ ถ้ามีไอ้งูเนี่ย มันจะ ชนแรงอ่ะชนแรงๆแล้วกระเด็นแล้วไม่ฟาวอะครับ ถือว่าแนะนำแล้วก็ ตัวคานาบาโร่มันมีงูอยู่แล้วแต่ไม่มี power header แต่เราไม่ได้ใช้คานาบาโร่มาเป็นตัวโมงอยู่แล้วเราใช้สองตัวนี้เป็นตัวโมง คานาคานาบาโร่เป็นตัวสกรีนบอล เนาะ แต่ ผมเล่นมาเนี่ยคานาบาโร่เนี่ยโมงดีพอๆกับสองตัวนี้เลยนะเอาจริง อืม ก็น่าจะมีประมาณนี้ เออมาดูแท็กติกทีมกันอีกนิดนึง ไอ ความเร็วเกมแปดสิบเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นหกสิบขึ้นไปเนาะเพราะว่าถ้าเล่นต่ำกว่าหกสิบเนี่ย นักเตะไอ แนวรุกเราห้าตัวเนี่ยครับ มันจะกองกันอยู่กลางสนามเนี่ยมันจะวิ่งมันจะไม่ค่อยวิ่งขึ้นมันจะช้า อืดอะไรก็ไม่รู้ผมลองละ ผมเลยปรับให้เป็นหกสิบถึงแปดสิบเนี่ยกำลังดี ส่วนส่งบอลนี่แล้วแต่เลยนะครับว่าจะใช้โยนยาวหรือว่าจะใช้ส่งสั้นผมชอบต่อบอลก็เลยใช้ส่งสั้น ส่วนเลี้ยงบอล ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่ามันเป็น manager นะครับ ที่ตำแหน่งผมแนะนำตามแผนทั้งสองเลยนะครับเพราะว่าถ้า ไม่ตามแผนเนี่ยกองหลังเราจะหลุดง่ายนะครับ กองหลังเราเราหลุดง่ายแล้วก็ เกมรุกเรามันจะไม่เป็นแบบแผน ส่งบอลผมกลางๆนะครับไม่ไม่ปลอดภัยหรือว่าเสี่ยง เพราะว่า เราบุกได้ทุกรูปแบบครับไม่ต้องเจาะจงแบบใดแบบหนึ่งแปดเปิดบอลผมแนะนำเสาไกลนะเพราะว่า เวลาเบเม่ เสาไกลใช่ไหม เวลาเบเม่เนี่ย เวลาเบเม่ เบเม่เติมคาร์ลอสเติมเนี่ย ไอ้บูตาเกนโยหรือว่าเน็ตเวด โรนโดหรือว่ากุลิตเนี่ยมันมันจะไปเสาไกลนะครับมันจะไปเสาไกล แล้วเวลาเสาไกลเนี่ย เอ ไอ ฝั่งตรงข้ามมันจะเอ๋อ มันจะเอ๋อมันจะยืนเอ๋อเอ๋อแล้วเราก็หม่งได้สบาย ผมเดี๋ยวผมมีไฮไลท์มาให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคต่อไป การเข้าทำผมเป็นรอบคอบเนาะ ใช่ใช่เป็นรอบคอบเพราะว่า เวลารอบคอบเนี่ยนักเตะมันจะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษเยอะนะครับทำให้เรามี ลูกมั่วได้หลายรูปแบบ <laughs> ก็คือเวลาเรายิงใช่ไหม มันจะชอบไปติดโกแล้วเวลาโกเซฟเนี่ย เบเม่กับคาร์ลอสเนี่ยมันจะชอบเติมเข้ามาด้านขวากับซ้ายเราสามารถซ้ำได้สบายนะครับ การกดดันแนะนำหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้โดน โดนแบบตัวโหดๆอะตัวบวกแปดโหดๆอย่างเช่นอองลี บี ที บี อย่างเงี้ย เอโต้ บี ที บี บวกแปดเงี้ยพวกตัว meta ต่างๆพวก พวกสายสายเติมอ่ะเขาแทงทีเดียวหายนะครับก็ต้องกดดันหนึ่ง ไว้ก่อน กองหลังเราจะได้ไม่ดันสูง อันนี้ประกบกับบีบพื้นที่ แนะนำกลางๆไว้นะครับ เพราะว่าถ้าบีบพื้นที่มากไปเนี่ยนักเตะจะอยู่กันห่าง ห่างมากเกินไปก็ไม่ดี หุบมากเกินไปก็ไม่ดีครับห้าสิบห้าสิบถือว่ากำลังดี โอเค ไปส่วนโค้ชฝึกฝนของแผนเนี้ยผมเดี๋ยวผมแนะนำนะผมทำมาให้ละ นี่นี่นี่ <coughs> โค้ดฝึกฝนของแผนนี้นะครับ ซี บี ผมแนะนำสามอันนี้ ถามว่าทำไม ก็ถ้ามันเป็นสีดาวมันจะได้แค่สองใช่ไหม เราก็เอาอะไรจับคู่กันได้เนี่ย ได้หมดเลยครับ ซี เอ็ม แนะนำนี้จับคู่กันได้หมด อาร์ บี แอล บี อาร์ บี แอล บี ใช้ คู่นี้จับกับสองอันล่าง ไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะครับ ส่วน เอส ที เนี่ยแนะนำประมาณนี้ครับ แล้วก็ จี เค แนะนำประมาณนี้เนาะ โอเค อืม โอเค ถือว่าครบถ้วน สำหรับแผนนี้ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับแผนนี้กันแล้วนะครับ เพราะว่า น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะรู้หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันนะครับว่าการ ขึ้นเกมเนี่ย การทำเกมเขาทำกันยังไง ก็ไปดูไฮไลท์การทำประตูของแผนนี้กันเลยครับผม
โอเค พูดกันมาซะนาน มาเล่นจริงสักทีนะครับ ก็ การเล่นของแผนเนี้ยเราค่อยๆต่อบอลไปเนาะ เพราะว่ามัน กองหน้าเราเล่นกองหน้าสองตัวเนี่ย มันจะเป็น มันจะมีตัวที่วิ่งตลอด แล้วอย่างที่ผมบอกเนี่ย ปีกสองข้างมันจะช่วยเราเติมตลอดนะครับ ทำให้เรามี มีตัวรุกให้จ่ายมากขึ้น จังหวะนี้เนเวตก็ยิงเข้าไปง่ายนะครับ เนี่ย ซี เอ็ม สองตัวเราจะวิ่งสอดขึ้นมาข้างบน <coughs> ดูจังหวะสวนกลับกันบ้างเนาะ วันนี้เนเวตเห็น เห็นไหมครับ วิ่งแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันวิ่งไม่ทันก็เลย ดักส่งให้โดกุลิต เปโลก็ยิงเข้าไป ก็เรียกจุดโทษได้ครับจังหวะนี้ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเลนกลางเราจะ แน่นมากเลย เพราะว่าเราเล่นกลางสาม หน้าสองก็เป็นห้าตัว มันจะกระจุกกลางห้าตัวครับ เราก็ค่อยๆส่งมันไป ถ้ามันไม่ ไม่มีช่องก็ไม่ต้องส่ง นี่ก็โรนัลโดก็ยิงเข้าไป ง่ายๆนะครับผม มาดูจังหวะนี้นะครับ เนตเวด ให้โรนัลโด เปโลเห็น คาร์ลอสขึ้นมาเติม แบ็คเราเนี่ย <coughs> แบ็คเราสองข้างมันจะเติมตลอดเวลาเนาะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตันนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องส่งได้ตลอด แต่วันนี้เขาพลาดเนาะ ก็ให้โรนัลโดก็ยิงไปเข้าไปง่ายๆนะครับ ผมแนะนำจริงนะบูเตกันโยเนี่ยมันคมมากเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า กลางเราสี่ตัวห้าตัวเนี่ยกระจุกตรงเนี้ย <laughs> ก็ค่อยๆส่งกันไปครับ ไม่ต้องรีบเนาะ ถ้ารีบเนี่ยมัน เสียบอลกลางทางมันจะแย่เอานะครับ นี่เนตเวดก็ให้เพเม่ เปโลเห็น โลก็ส่งเข้าไปยิงง่ายๆอีกแล้ว ก็ไอ เซนเตอร์แบ็กสองตัวของเราเนี่ยมัน บางทีมันก็จะหุบมาเป็น มาเป็น ซี เอ็ม นะครับ เพราะว่า เวลา ซี เอ็ม เราขึ้นไปเติมเนี่ย แล้วเราโดนสวนเนี่ย มันจะหุบมาเป็น ซี เอ็ม แทน ผมก็ มันเป็นเทคนิคของแผนนี้เนาะ <coughs> พอมาดูเกมรับกันบ้างนะครับ เกมรับให้ผมแนะนำให้แบบบังคับแค่ตัวตัวเดียวแล้วก็วิ่งไล่เอา เพราะว่า เราจะมีกำแพงกองหลังเราห้าตัวอยู่แล้วครับ ห้าตัวคอยดักอยู่ เราค่อยดักบอลเอา เนาะ นี่ก็ชิงกันบอลมาแล้วก็ ค่อยๆ ทำบอลแล้วก็ยิง ง่ายๆนะครับ คล่องมากเลยนะครับตัวเนี้ย <laughs> โอเค มาดูจังหวะต่อไปกันดีกว่า นะครับ ถ้ามีไม่มีช่องส่งก็ส่งคืนหลัง เนี่ยส่งคืนหลัง แล้วก็ค่อยๆเคาะไปครับ มันเป็นช่องให้เอง เนี่ยเบนเม่ก็เติมมาอีกแล้ว ได้มันได้หม่งอีกแล้วเนี่ย แต่แค่มันเป็นเปียโลเฉยๆ มันหม่งเบาเนาะ จังหวะนี้ก็ต่อบอลขึ้นมานะครับ ขวา ขวาวิ่งแล้วครับนะ แต่ผมไม่ส่ง ผมส่งเข้ากลางค่อยๆเคาะ โดวิ่งอีกแล้ว ลูกนี้ก็เป็นลูกดวงครับ ยิงติด โดก็ยิงเข้าไป ตอนนี้เปียโลส่วนมากบอลจะผ่านสามกองกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็รอรอรอดึงกองหลังมานะครับ เวลากองหน้าเรามาเป็นตัว ตัวจ่ายบอลเนี่ย ไอตัว ซี เอ็ม เราจะไปเป็นกองหน้าแทนเนาะ ตัวนี้ก็เปิดเข้าไปอีกแล้ว เพื่อนจะเห็นว่าแบบมันจะมีลูกเปิดเยอะมากเลย เพราะว่า แผนเนี้ยมันเติมเข้าไปสูงเนาะ ทำให้เรา เปิดได้ง่าย เนี่ย เปิดได้แล้วครับเนี่ย ลูกเนี้ย ซี เอ็ม เราจะจะขึ้นมาโหม่งตลอด สองตัวเนาะ เราก็ค่อยๆเล่นค่อยๆประคองไปครับ มันจะมีช่องให้เราตลอด แล้วก็อย่าอย่าเสียบอลกลางทางเวลาเราเคาะบอลเนี่ย ถ้าไปเสียบอลบริเวณฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะโดนสวนได้ง่ายนะครับ เพราะว่าห้าตัวเรามันอยู่ข้างบนหมดแล้ว จังหวะนี้ก็เปิดได้ลุ้นตลอดเนาะ ดูดูไปเม่จังหวะนี้ปั่นเข้าไป โอเค นี่เซนเตอร์นี่เซนเตอร์แบ็กนะครับเนี่ย มาดูจังหวะต่อไปดีกว่านะครับ ดูเกมรับกันบ้าง เนี่ยผมบังคับกุลเลตแค่ตัวเดียวนะครับเนี่ย ค่อยๆไล่บอลแซะบอล เราจะมีแผงกองหลังอยู่ สี่ตัว คู่ต่อสู้จะแบบ จะนึกว่าเราจะคุมกองหลังมานะครับ จังหวะนี้ก็แทงทะลุมาง่ายๆนะ ให้บูตากันโยไปสบาย จังหวะต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ก็ตัดบอลได้กลางทางนะครับ แล้วก็ขึ้นเกมสวนกลับ นี่ก็รอเคาะค่อยๆเคาะครับ แล้วก็ปั่นเข้าไป ปั่นก็ได้ แทงก็ได้ เปิดก็ได้ ได้หมดทุกอย่างนะครับแผนเนี้ย หลุดอีกแล้วเห็นปะ จังหวะนี้ก็ชนเสาไปนะครับ มันควรเข้าไหมลูกเนี้ย <laughs> นี่ก็ต่อบอลกันมา เหมือนเดิมครับ ต่อค่อยๆเคาะกันไป ไม่ต้องรีบ นี่ก็ปั่นเข้าไปง่ายๆ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ วิธีการทำเกมรุก
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับแผน ห้า สาม สอง โฟร์ ทีม บี แอล เอช บวกเจ็ด ทีมนี้ครับผม ก็เรามาบอกเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันก่อน สำหรับผมนะ ข้อดีแผนนี้คือ บุกได้ทุกรูปแบบจริงๆครับ ปั่นได้ ทะลุกองหลังได้ ทะลุช่องได้ เปิดโมงได้ ยิงไกลได้ ได้หมดทุกอย่าง แล้วแต่เราจะรังสรรค์วิธีเล่นของเราเลย แล้วก็ไอ้แบ็กสองตัวเนี่ย เป็นคีย์แมนของแผนนี้เลยเนาะ เพราะว่าเติมไปยิงก็ได้ เติมไปเปิดก็ได้ ลงมารับก็ได้ ถือว่าสำคัญมาก สองตำแหน่งเนี่ย ขอเป็นตัวที่ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ขึ้นก็น่าจะดีแล้ว เพราะว่าขอเป็นตัวที่มันอืดๆหน่อยๆ สำหรับข้อเสียของแผนนี้ที่ผมเล่นมานะครับ จะมีอยู่ข้อเดียวเลย ก็คือโดนโดนยิงไกลง่ายไปนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นแผนแผนเมตาจะมี ซี ดี เอ็ม สองตัวใช่ไหมคอยคอยตัดไม่ให้ยิงไกลไม่ให้ปั่น แต่แผนเนี้ยมันจะไม่มี ซี ดี เอ็ม เนาะ เราก็อาจจะโดนปั่นโดนยิงไกลเนี่ยง่ายนิดนึง แต่ถ้าเราบังคับตัวดีๆเนี่ย ยังไงก็โดนยากอยู่ดีครับ ก็ นี่คือทั้งหมดของแผนนี้ ห้าสามสอง แล้วก็นักเตะ Full แอล เอส ปีนี้แล้วครับ ถ้าเล่นดีๆเนี่ย สู้ทีมเมตาได้เลยนะครับทีมเนี้ย นี่ขนาดแค่บวกเจ็ดนะเนี่ย ถ้า ถ้าบวกแปดผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งกว่านี้หรือเปล่า อาจจะเก่งกว่านี้นิดนึง เนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย